นี่ครับกระจอก คนแก่ไล่เรามาแล้ว ผมก็ จะเสร็จแล้วครับนี่ เหลือหัวนี้ ก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับ เราก็คิดเอาเราอยากให้หัวงานเรียบ ไม่มีรอยเราจะทำยังไงก็นั่นแหละครับผม ก็คงต้องทำแบบอย่างผมเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยผมว่าก็โอเคอะดูดิไม่มีรอยเหยียบอะ ทีนี้ดินก็จะฟู ตลอดที่เราปั่นใช่ป่ะพอเราไปตรงนู้นเราจะข้ามร่องเราก็ตัดหัวร่องแค่นั้นนะครับ3 รอย2 รอยแล้วแต่ว่ากันไป ก็โอเคครับ วันนี้นะครับผมมารับจ็อบอีกเช่นเคยเลยครับผมอันนี้เดี๋ยวผมขอแจ้งให้ทราบก่อนคือราคาปั่นเขาปั่นอยู่ที่ไร่ละเท่าไหร่ไม่รู้220หรือ205ไม่รู้ แต่ไถอยู่ที่250แต่ทีเนี้ย <laughs> ผมเห็นพวกพี่เม้นต์กันในคลิปอะแต่ก็มีคนไปตอบนะก็ขอบคุณพี่ที่ตอบแทนผมด้วยนะครับผม คือผมมาขับเนี่ยผมได้ไร่ละ50ไม่ใช่ว่าผมไปขับไถที่อะไรเงี้ย ไร่ละ50แค่น้ำมันลิตรเดียวก็ไม่คุ้มแล้วครับก็คือ ได้50 บาท ต่อไร่ไงก็ดีกว่าเฉยๆใช่ไหม ก็แก๊กๆก็วันละ200 300ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมล่ะก็ว่างอะ นั่นแหละแล้ววันเนี้ยผม มีไปปั่นอันนี้ไงที่ข้าวโพดของลุงเปียกคนแถวบ้านครับแกจะหยอดข้าวโพด แล้วนะผมไปชักล่องแล้วแล้วผมก็ไปปั่นตามตูดครับ ปั่นแห้งครับวันนี้ เดี๋ยวเดินโล3ให้แก วางให้สุดไปเลยครับ นี่ครับน้าผมถ่ายอยู่ แสดงว่าลุงเปียกแกให้ถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอนะผมเดี๋ยวดูเดี๋ยวถามเขาเลยว่าผมปั่นในไส้ที่เขาถ่ายมันน่าจะได้ครับเพราะแกไม่ได้ปั่นย่ำ เราก็ปั่นตามตู้ไปเลยครับจะได้ไหว โอ้สรุป ไม่ได้ทำครึ่งเดียวซะแล้วครับ ปั่นหมดนี่เลย เอาเรื่องเลยครับ ลืมโลสี่ แล้วก็จะอยู่เป็นวันนะนาเยอะครับ ต้นดีจังเลยครับเนี่ย ผมวานสุดเลย ฝุ่นยิกเลยนะครับ ผม ปั่นรอบไวอะ รอบโรตารี่เร็วอะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเลย ปัดเติมให้ลุงแกด้วยครับ เติมไปนิดๆเนี่ยจะสวย เดี๋ยวค่อยปั่นเก็บหัวงานให้ลุงแกอีกทีหนึ่ง กดเลยครับกดเลย เดี๋ยวปั่นเก็บขอบก่อนครับเพราะน้าผมชักร่องลืมไปแล้ว เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นร่องน้ำครับ ก็ ก็อันนี้นะครับ ผมให้น้าผมชักร่องก่อนที่แรกน้าผมก็ไถแล้วให้ผมปั่นเลย ผมว่าช้ากว่ามันต้องเก็บ ใส่งานเยอะ ทีนี้ ก็ทำแบบของผมครับ ชักร่องก่อนแล้วก็ปั่น แล้วเขาจะปั่นได้เรียบครับ เพราะว่าอย่างสมมติ ไปถึง หัวนู้นอะตรงป้าหนุนอะ เสร็จปุ๊บหัวนู้นเราถอยเก็บครับถอยเก็บถอยเก็บถอยเก็บพอมาหัวนี้ปุ๊บ เราจะข้ามมาตรงนี้ เราเก็บขวางนี่เก็บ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 เนี่ยครับจะไม่เป็นริ้วไม่เป็นอะไรครับจะดูเรียบๆอย่างเงี้ยครับผมทำอย่างนี้นะ อันนี้ มันไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้ไปสูตรใครสูตรอะไรยังไงนะมันเหมือนแบบเรามองตามความเป็นจริงอะเราจะทำยังไงให้เรียบไง คือ หน้างานรถสอนผมทุกอย่างเลยนะเนี่ย คือผมไม่ได้มืออาชีพผมพูดตรงๆเลยนะ คือเราสังเกตเอาถ้าเป็นริ้วเราก็ลงไปปรับนู่นปรับนี่เอาครับลองดูเหมือนเราเกี่ยวเนี่ยผมคิดอย่างนั้นไง เนี่ยครับ นี่ อันนี้ก็เป็นร่องเลาะน้ำไปเดี๋ยวผมปั่นอีกปั่นหมดเนี่ยดู อยู่นี่นะกลัวขึ้นค่อนวันนะครับ โอ้ยร้อนฝุ่น แต่ไม่สะเทือนเหมือนไถ ยังค่อยยังชั่วแต่ฝุ่นเยอะครับ ดูเด็ดูกระเป๋าผมดิ โอ้โหฝุ่นบานนะ เดี๋ยวพักเดียวครับอันละประมาณ 300-400 โรตารี่กว้างครับ เนี่ยครับอย่างเนี้ยเป็นไส้แต่รอยโน้นรอยเดียวใช่ไหมอันนี้จะเป็นรอยเราเลี้ยวผมไม่ได้วนคือหนึ่งมันไม่จุกจิกครับผมทำทีละร่องไปเลยเสร็จแล้วข้ามไปเลยข้ามไปเลยแล้วข้ามนู่นไปเลยครับทีเดียวไม่ต้องไปวนจับงานข้ามไปข้ามมาครับเนี่ยเดี๋ยวผมถอยรูปอย่างเงี้ยครับเนี่ย คือข้าวโพดอ่ะคือผมก็เคยทำนะแต่คือทำครั้งแรกนะแต่เรารู้ว่าตรงไหนถ้ารถใหญ่เหยียบเนี่ยเขาจะหยอดไม่เข้าครับ คือผมจะไม่ให้มีรอยล้อเลย จนกว่าเขาจะมาหยอดแต่เราปั่นต้องไม่มีรอยล้อครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะถอยรูปไปนะครับ เนี่ยรอยล้อมีเยอะ โอ้เดี๋ยวหาที่ตั้งก่อน นี่ครับ เนี่ย ไปเงี้ยดึงดึงดึงไปหาตรงกลางครับปุ๊บแล้วก็ไปนู่นเลยครับแล้วก็ลูบขวางหัวฟึบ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 ข้ามไปอันนู้นครับ เนี่ยอันเนี้ยผมลูบขวางหัวจะสลับไปมาสลับไปมาอย่างนี้แหละ เนี่ยจะไม่มีรอยล้อดินจะไม่แน่นครับ แล้วหยอดเขาก็จะแบบเม็ดจะลงไปได้ครับ พยายามไม่เหยียบครับเหยียบก็เหยียบให้น้อยที่สุดเลยครับผม แต่นู้นผมไปนู่นใช่ป่ะผมก็เลี้ยวฟึบแล้วผมก็ปั่นขวางจึ๊กจึ๊ก3 รอยจบครับ ก็นี่ครับกระทงนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรอกระทงล่างก่อนครับนุ่นเขามาหยอดแล้ว ตะจอบมาหยอด เดี๋ยวเดินไปข้างล่างครับ แล้วก็ปั่นบนแล้วขึ้นกลับบ้านเลย น้าผมไปแล้วเหลือแค่เราแล้วครับตอนนี้ ดินอันนี้ความชื้นดีอันนู้นเป็นฝุ่นอันนู้นแห้งเกินไป ดินดงครับที่นี่เป็นดินทรายดินร่วนปนทราย เนี่ยอันนี้ฟูนี่จังเลยเนี่ย ก็ใช้เป็นรถอีส้มหยอดนะครับ36แรง รถใหญ่ ก็ใหญ่กว่าอีโก้เนาะ <laughs> โอ้โหหัวนาเบลเลอร์เลย ไปเดี๋ยวปั่นต่อ จากที่ผมขับมานะครับ M62 ถามว่าคล่องตัวไหมคล่องตัวนะครับเกียร์เขาแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ต้องเอาตัวทีเดียวแล้วรุ่นหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบแต่ข้อเสียที่ทำให้เขา ไม่คล่องตัว เท่าที่ควร ถ้าคล่องตัวเท่าที่ควรนะคือแบบถ้าต้องอย่างเงี้ยความคิดผมนะ เนี่ยดูพวงมาลัยเราปั่นไม่รู้กี่รอบแต่กี่รอบเลยล้อมันจะหันคือ ถ้าทำพวงมาลัยให้แบบ ตามมือเราได้อะคือแบบเลี้ยวปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเนี่ยไม่รู้กี่รอบเลยยังหันไม่สุดเลยเนี่ย แล้วช่วงวงเลี้ยวแคบเนี่ยคือจะเลี้ยวลำบากเลยไงจะช้าหน่อยต้องโยกเยอะเพราะ อันเนี้ย ล้อไปช้าเนี่ย ถ้าล้อทำให้ล้อไปไวได้กว่านี้นะจริงสุดยอดเลยล่ะ ครับ จอบให้หยอดชิวๆเลย ไปเลยครับ แล้วเราจะทันเขาไหมนะ แต่เราก็เล็ดไปแล้วนะร่องนึงอะด้านล่างอันเนี้ย ไปครับเดี๋ยวผมลุยก่อน เดี๋ยวไม่ทันคนแก่ นี่ครับกระจอก คนแก่ไล่เรามาแล้ว ผมก็ จะเสร็จแล้วครับนี่ เหลือหัวนี้ ก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับ เราก็คิดเอาเราอยากให้หัวงานเรียบ ไม่มีรอยเราจะทำยังไงก็นั่นแหละครับผม ก็คงต้องทำแบบอย่างผมเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยผมว่าก็โอเคอะดูดิไม่มีรอยล้อเหยียบ ทีนี้ดินก็จะฟู ตลอดที่เราปั่นใช่ป่ะพอเราไปตรงนู้นเราจะข้ามร่องเราก็ตัดหัวร่องแค่นั้นนะครับ3 รอย2 รอยแล้วแต่ว่ากันไป เสียเวลาหน่อยแต่ผลงานออกมาโอเคอะเจ้าของที่เขาก็โอเคคนหยอดเขาก็โอเคมันไม่มีรอยล้ออะคือวางจึ๊กก็คือผ่านแหวกก็คือเข้าไปเลยครับ เนี่ย ก็จะมีแค่รอยรถล้อแกแหละกลับลำแต่รอยล้อรถเราไม่มีแน่นอนครับ 100% นี่ โอเค นะครับ เนี่ยฟูฟอดเลยดินอันตรงนี้ ก็คิดได้ประมาณนี้แหละครับแต่จะมีก็แค่รอยเท้าผมนี่แหละ เนี่ยที่ข้าวโพดจะหยอดไม่เข้าแหละ <laughs> แซวเล่นโอ้ย ร้อนเหมือนกันดูครับนี่ ดูมือผมเนี่ยนี่ขี้โคลนขี้เลนเต็มเลยครับเนี่ย ทำเข้าไปครับงานเนี่ย มีเวลาเท่ากันอยากเที่ยวก็เที่ยวกลางคืนว่างจริงๆก็ค่อยเที่ยวจะไปไหนก็ค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยแต่กลางวันแล้วก็ทำงานอะไรได้เงินแล้วก็ทำ แต่ต้องสุจริตนะ ต้องถูกต้องนะไม่ได้ไปหลอกใครเข้ามานะไม่ได้ไปแบบสนับสนุนให้เขาเล่นการพนันเว็บเกมอะไรเงี้ยไม่ได้นะ ผมไม่ทำแบบนั้นนะมีติดต่อเข้ามาเหมือนกันในพวกเกมพวกเว็บออนไลน์นะคือผมไม่ใช่คนเล่นการพนันอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนที่รู้สึกแบบว่า ถ้าผมควักเงินซื้อของเนี่ยผมจะแต่งรถแต่ละครั้งอะไหล่แพงแค่ไหนผมพอใจผมซื้อ คือ เราควักแล้วเราได้ของแต่ถ้าเราเล่นการพนันนะ มัน50-50ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มมันได้มันก็ดีอะแต่มันจะได้ทุกวันไหมล่ะใช่ไหม อย่างสมมติมีเงิน1,000เนี่ยเราควักซื้ออะไหล่รถ เราได้อะไหล่รถกลับมา อาจจะทอนออกมาสักประมาณ200เดี๋ยวยังเหลือ200แล้วยังได้ของแต่เราไปวางซึบอ่ะคุณลง1,000คุณอาจจะได้2,000ใช่ไหมถ้าสิ่งล่อใจใช่ไหม แล้วอีพันนั้นอ่ะมันเสี่ยง50-50อ่ะมันลูกผีลูกคนนะถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็หลุดมือไปเลยอ่ะแม้แต่ขี้ที่จะติดมือยังไม่มีเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าผมคิดอย่างเงี้ยผมเลยไม่เล่นการพนันอะไรเลย ผมคิดว่าสิ่งที่เราจะได้คือเราต้องทำ ลงทุนทำเท่านั้นไม่ว่าอะไรก็ช่าง ผมไม่เคยเลยไม่เคยคิดที่จะเล่นแล้วก็ผมไม่สนับสนุนให้ใครเล่นด้วย มันไม่มีใครรวยจากการเล่นการพนันหรอกครับเจ๊งกันมาซะเยอะแล้วไป เดี๋ยวลุยครับเดี๋ยวผมมีไปปั่นต่ออีก4 ไร่แล้วก็เดี๋ยวเป็นคลิป ต่อไปเนาะหรือไม่อาจจะไม่ถ่ายมันถ่ายคล้ายๆกันนะครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ